หลังจากที่เราเก็บผลหม่อนดำออสตุรกีจากต้นหมดแล้วก็จะปล่อยให้กิ่งหม่อนเขาสะสมอาหารไปอีกสักระยะเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะทำการตัดแต่งกิ่งเขาอีกครั้งนะครับเท่าที่ทางสวนเราเคยทำมาปีหนึ่งเราจะสามารถตัดแต่งได้ปีละสามครั้งอีกอย่างที่ผู้ปลูกควรรู้ก็คือในฤดูฝนที่มีแสงน้อยต้นหม่อนดำออสตุรกีจะให้ผลผลิตน้อยกว่าในฤดูที่มีแสงมากนะครับมาดูวิธีการตัดกิ่งนะครับเพื่อนๆเราให้เราคืบออกจากกิ่งหลักนะครับประมาณหนึ่งคืบนะครับก็คือกิ่งหลักก็คือกิ่งแบบนี้นะกิ่งหลักนี่คือกิ่งรองนะครับกิ่งที่เราจะตัดนะ
เรา ให้กิ่ง และ คือ
นี่ครับประมาณคืบหนึ่งนะนี่ครับเนื่องจากต้นหม่อนดำออสตุรกีเป็นพืชที่ไม่ทิ้งใบเราไม่ทำการตัดแต่งทำผลเขาก็จะออกผลผลิตให้เราปีละครั้งหรืออาจจะไม่ออกเลยส่วนกิ่งที่ตัดออกเราก็จะนำไปโยนลงสระเพื่อเป็นอาหารปลานะครับส่วนใบและกิ่งที่ตัดนะเพื่อนนะเราก็ไม่ต้องเอาไปไหนครับของผมนี่คือผมเอาลงสระนะเป็นอาหารปลาเลยนะครับ
หาก
เพราะว่าเราปล่อยพวกปลาตะเพียนปลานิลนะครับเป็นปลากินพืชเนาะเดี๋ยวเขาก็จะมากินหมดเองนะครับหลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จเราก็จะมาทำการเด็ดใบกันนะครับมาดูวิธีการเด็ดใบนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆจับกิ่งไว้นะครับแล้วก็ให้เด็ดอย่างนี้นะเพื่อนๆอย่าลูดนะครับ เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆลูดเพื่อนเห็นตาไหมนี่ครับ ตาหม่อนนะถ้าหากเราลูดนี่เดี๋ยวตาเขาจะแตกนะครับแล้วเขาก็จะไม่แตกกิ่งแล้วติดผลให้เราได้กินนะส่วนการเด็ดใบเพื่อนๆต้องเด็ดออกไม่ให้เหลือสักใบเลยนะครับหลังจากเด็ดใบเสร็จก็ทำการรดน้ำใส่ปุ๋ยเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการตัดแต่งกิ่งต้นหม่อนดำออสตุรกีคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ